นายอาทิตย์พรคุณาวิศวกรระดับ 10 ทำการแทนหัวหน้ากองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรพร้อมด้วยนายสถาน เอติรัตนะ หัวหน้าแผนบำรุงรักษาโยธา และผู้ปฏิบัติงานเขื่อนสิรินธรเข้าตรวจสอบพื้นที่การดำเนินโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวหาดแสนต่อ บ้านโป่งดินดำ ตำบลช่องเม็ก อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อลงพื้นที่ตรวจสอบแนวเขตที่ดิน พร้อมหาจุดทำการปรับปรุงภูมิทัศน์รอบบริเวณศูนย์ประชุมสัมมนา ชายแดนช่องเม็ก ซึ่งเป็นพื้นที่คาบเกี่ยวระหว่างที่ดินของเทศบาลตำบลช่องเม็ก กับที่ดินของกฟผ.เขื่อนสิรินธรต่อไป นายชินวัฒน์ทองปรีชา นายอำเภอม่วง 30 สั่งการให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและกำนันผู้ใหญ่บ้านดำเนินการดังนี้ ติดตามเคสคลัสเตอร์ที่มีการระบาดที่วัดบ้านหนองขุ่น ลงพื้นที่สุ่มตรวจให้คำแนะนำการกักตัวของผู้ป่วย HI และกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูง HR พร้อมมอบถุงยางชีพบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น เร่งฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ให้แก่ผู้สูงอายุ นายอำเภอเดชอุดมได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอเดชอุดม เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล กำนันผู้ใหญ่บ้านและอสม.ลงพื้นที่ให้การตรวจเยี่ยมผู้ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด และกลุ่มเสี่ยงที่ถูกกักตัวในพื้นที่จำนวน 5 ราย โดยได้ดำเนินการวัดอุณหภูมิร่างกาย พร้อมให้คำแนะนำการปฏิบัติตัวในระหว่างการกักตัว และไม่ให้เดินทางออกนอกหมู่บ้าน และปฏิบัติตามมาตรการป้องกันความเสี่ยงจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 19 นายสมเพชรสร้อยสะคูรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนำชุดปฏิบัติการร่วมจังหวัดออกตรวจสต็อกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ณสถานประกอบกิจการบริษัทก้าวหน้าอุตสาหกรรมอาหารสัตว์จำกัดตั้งอยู่เลขที่ 99 หมู่ที่ 4 ตำบลบอน อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อตรวจสอบการแจ้งราคาปริมาณสถานที่กักเก็บการจัดทำบัญชีคุมสินค้าการกำหนดหลักเกณฑ์เงื่อนไขการรับซื้อและการแสดงราคารับซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตามประกาศคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ นางสาวพิทยาชัยสงครามนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีจัดเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมลงพื้นที่ทำความสะอาดเก็บเศษใบไม้ ที่ริมฟุตบาทนำรถปัดกวาดดูดฝุ่นเศษดินบนถนนล้างทำความสะอาดตลาดเพื่อให้พี่น้องชาวนครอุบลราชธานีได้มั่นใจในความสะอาดและความปลอดภัยลดค่าฝุ่น PM 2.5 สร้างสภาพแวดล้อมให้สวยงามน่าอยู่เสมอ นางสาวพิทยาชัยสงครามนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีจัดเจ้าหน้าที่สำนักช่างพร้อมเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครอุบลราชธานีลงพื้นที่ล้างทำความสะอาดบ่อน้ำพุและบริเวณโดยรอบเพื่อความสะอาดปลอดภัยเพิ่มทัศนียภาพที่สวยงามณบริเวณศาลหลักเมืองอุบลราชธานี ผู้อำนวยการศูนย์พุทธธรรม สมเด็จพระมหาธีราจารย์ ป่าดงใหญ่วังอ้อ และที่ปรึกษาปลัดกระทรวงมหาดไทย ได้เมตตาให้ลูกหลานและเยาวชนคนรุ่นใหม่ และคณะครูผู้ดูแลจากแพรวาติวเตอร์แคมป์ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกิจกรรมออกค่ายเพื่อศึกษาเรียนรู้การดำเนินชีวิต และฝึกปฏิบัติในพื้นที่โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล แปลงเรียนรู้ระดับตำบล ของศูนย์พุทธธรรม สมเด็จพระมหาธีราจารย์ป่าดงใหญ่วังอ้อ มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาการสร้างวินัยลูกและฝึกลูกให้รู้จักควบคุมตนเอง จัดการอารมณ์เชิงลบ สร้างอารมณ์บวก ช่วยให้ลูกเข้าใจตนเองมากขึ้น มีความมั่นคงในตนเอง มีความเชื่อมั่น ปลูกฝังความรักที่จะเรียนรู้ สอนให้ลูกมีทักษะชีวิตที่สำคัญ ปลูกฝังคุณลักษณะชีวิตและค่านิยมที่ดี ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ด้วยตนเองนายพงศักดิ์มูลสาร รองนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีจัดเจ้าหน้าที่งานรักษาความสะอาด ฝ่ายบริหารงานสาธารณสุข กองสาธารณสุขเข้าดำเนินการทำความสะอาดเก็บกวาดเศษใบไม้ ปรับภูมิทัศน์ ณ บริเวณวัดมหาวนาราม วัดป่าใหญ่ ทางเข้าสวนศรีวนาลัย เพื่อความสะอาด สร้างสภาพแวดล้อมให้สวยงามนายพงศักดิ์มูลสาร รองนายกเทศบาลนครอุบลราชธานี เจ้าที่รักษาความสะอาดและงานตลาด ฝ่ายบริหารงานสาธารณสุข กองสาธารณสุข ร่วมกันฉีดล้างทำความสะอาดบริเวณตลาดท่าวังหิน เพื่อความสะอาดถูกสุขอนามัย เป็นตลาดปลอดเชื้อปลอดภัย เที่ยวแก่งไฮพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี สถานที่สำหรับการพักผ่อน หรือผ่อนคลายเป็นอย่างมาก สามารถดูได้ทั้งธรรมชาติสายน้ำ ลงเล่นน้ำได้ เท้าจุ่มน้ำคลายร้อน นั่งแพ มีร้านอาหารที่ไว้ให้บริการ ซึ่งมีเมนูให้เลือกที่หลากหลาย ทั้งส้มตำไก่ย่าง และต้มยำกุ้ง ซึ่งบรรยากาศเหมาะกับการทานอาหารริมน้ำ เชิญชมณแก่งไฮ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี